ก่อนอบรมให้ ห้า คะแนน เพิ่งเริ่มก้าวเข้ามาเป็นหัวหน้างาน ก็เลยต้องการทักษะตรงนี้เพื่อไปคุมทีมเป็น leader ทีมของเรา หลังอบรมให้ สิบ คะแนนค่ะ วันนี้เรียนรู้เยอะมากก็คือ detail การเป็น leadership อันนี้ก็คือรู้เพิ่มขึ้นว่ามันมี detail อะไรบ้าง ทั้งการสื่อสารทั้งการก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำอันนี้ก็คือเอาไปปรับใช้ประยุกต์ใช้ได้ในการทำงาน
ก่อนอบรมผมให้ตัวเองเจ็ดนะครับผมจะเจอปัญหาในเรื่องของทีมที่ดูแลนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าการที่จะคุยหรือสั่งการอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างจะมีปัญหานิดนึงนะครับในเรื่องของวัยวุฒินะครับผมหลังจากอบรมผมขอให้ตัวเองเก้าคะแนนก็แล้วกันครับผมพอได้มาเรียนที่เนี่ยนะครับก็จะนำสิ่งที่ได้เรียนเนี่ยครับเอากลับไปปรับใช้กับผู้ใต้บังคับบัญชาให้มันได้ศักยภาพที่มันดีขึ้นนะครับผม
ท่านใดสนใจจองอบรมในรอบถัดไป ทักมาที่ ไลน์ แอท HRODTHAI ได้เลยนะคะ
HRODTHAI สถาบันฝึกอบรมด้านทรัพยากรมนุษย์